ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
คุณผู้ฟังเรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยปัจจุบันนี้การลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยคุณผู้ฟังทำได้หลายวิธีครับ ซึ่งวิธีที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นวิธีหลักๆก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของการไปลงทะเบียนนะอ่า อ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นนายทะเบียนประจำอำเภอนายทะเบียนอำเภอนะครับหรือว่าจะเป็นนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับด้วยคุณผู้ฟังสามารถไปได้ด้วยตัวเองก็ได้นะนำเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนเหตุที่ไม่สามารถไปร่วมเลือกตั้งได้ในวันที่สิบสี่และขอไปเลือกตั้งในวันที่เจ็ดพฤษภาคมแทนนะครับแล้วก็ไปยื่นได้ที่นายทะเบียนอำเภอพร้อมตัวตัวเอกสารการขอลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับแต่ถ้าคุณผู้ฟังไปเองไม่ได้ทำไงครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังสามารถที่จะมอบอำนาจไปได้เหมือนกันนะโดยมีเอกสารมอบอำนาจเพิ่มเติมมีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับมอบอำนาจมีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจเพิ่มเติมนะครับไปลงทะเบียนนะครับแต่จะมีกรณีหนึ่งว่า กรณีที่คุณผู้ฟังลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนะครับย้ำว่าในเขตในเขตก็คือหมายถึงว่าผมอยู่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลผมจะต้องเลือกตั้งในเขตตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับซึ่ง วันที่สิบสี่เนี่ยผมไม่ได้ไปเลือกตั้งเพราะว่าผมจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ทำข่าวนอกพื้นที่ผมก็ใช้หนังสือแนบนะครับว่ามีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ไปติดตามทำข่าวการเลือกตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ไปยื่นด้วยตนเองหรือมอบอำนาจไปก็ได้หรือผมจะส่งทางไปรษณีย์ไปที่อำเภอก็ได้เหมือนกันนะครับโดยยึดตาประทับตราของไปรษณีย์เป็นหลักนะครับต้องไม่เกินวันที่เก้าเมษายน ส่วนอีกกรณีหนึ่งกรณีของการเลือกตั้งนอกเขตและเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ยมันจะมีพิเศษเพิ่มขึ้นมาคุณผู้ฟังก็คือการเลือกตั้งนอกเขตและเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ยเราสามารถลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าจะเป็น เอฟ อาร์ เว็บ แอปพลิเคชัน Smart Vote ก็ได้นะครับซึ่งมันจะมีพิเศษเพิ่มขึ้นมามันแตกต่างจากในเขตนะครับที่ในเขตต้องไปด้วยตัวเองหรือว่ามอบอำนาจนะครับหรือว่าไปรษณีย์เป็นสองวิธีเท่านั้นส่วนนอกเขตหรือว่านอกราชอาณาจักรเนี่ยเป็นสามวิธีก็คือเพิ่มในส่วนของแอปพลิเคชันหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของกรมการปกครองอันนี้คือเป็นส่วนที่คุณผู้ฟังจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับนั่นคือเรื่องของการลงทะเบียนง่ายนิดเดียวคุณผู้ฟังสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่แต่มันจะมีอยู่กรณีตรงที่ว่าอ่ะอันนั้นคือเรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้ไปเลือกตั้งใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าอ่าได้ไปเลือกตั้งแน่นอนนะแต่พอถึงณวันที่ เท่าไหร่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะมีเหตุจำเป็นต้องไปต่างประเทศมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับทำยังไงคุณผู้ฟังก็สามารถแจ้งเหตุจำเป็นครับคุณผู้ฟังแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถดำเนินการเลือกตั้งได้ในวันที่สิบสี่นะซึ่งมันแตกต่างจากของวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดเนี่ยคือเป็นการเลือกลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านั้นตัดไปแล้วผมไม่พูดถึงแล้วแต่อันนี้เป็นกรณีเหตุจำเป็นที่ไม่ไปที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สิบสี่ได้นะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังก็ต้องมีการแจ้งนะครับแจ้งก่อนการเลือกตั้งเจ็ดวันหรือหลังจากวันเลือกตั้งเจ็ดวันอย่างเช่น ก่อนการเลือกตั้งนะครับเจ็ดวันก็วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะหรือว่าวันที่เก้าอะไรเนี่ยคุณผู้ฟังก็แจ้งได้เลยว่าโอ้ไม่ได้ไปเลือกตั้งและมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางด่วนนะครับต้องไปนู่นต้องไปนี่นะไม่ได้ไปเลือกตั้งนะครับหรือถ้ากรณีที่วันที่สิบสี่โอ้โหหมายมั่นปั้นมือจะไปเลือกตั้งเบอร์นี้คนนั้นชอบคนนั้นอย่างแรง <laughs> นะขี่มอไซค์ไปไปนะปรากฏว่าล้มรถขี่มอไซค์จักรยานล้มนะครับได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ไปเลือกตั้งก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ฟังแจ้งย้อนหลังได้หลังจากนั้นหลังจากวันเลือกตั้งก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปอีกเจ็ดวันครับคุณผู้ฟังเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังไม่แจ้งนะทำเพิกเฉยไม่สนใจนะคุณผู้ฟังจะถูกจำกัดสิทธิ์ทำคำว่าจำกัดสิทธิ์คืออะไรคำว่าจำกัดสิทธิ์ก็คือกรณีที่คุณผู้ฟังบอกว่า โอ้โหได้คนนี้มาไม่ชอบอ่ะไม่อยากไปไม่อยากจะให้คนนี้ได้เป็นสสขาดแค่หนึ่งคะแนนเนี่ยนะคุณผู้ฟังจะไปเรียกร้องโวยวายตรงนี้ไม่ได้นะคุณผู้ฟังจะไปลงเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้คุณผู้ฟังจะไปเลือกอ่าแล้วก็ไปคัดค้านนู่นนี่นั่นตามรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของคุณผู้ฟังเนี่ยไม่ได้มีการไปเขาเรียกว่าไม่ได้มีการไปแสดงออกถึงความเป็นประชาธิปไตยโดยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามที่กฎหมายกำหนดตัวเองก็มีโอกาสที่จะโดนจำกัดสิทธิ์ตรงนั้น
ติดตามรับฟังรายการร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์